สวัสดีครับก่อนผมบอกกุ๊กขี้เมาผมวันนี้ก็แปลกหน้าแปลกตาไหม มอไซค์ไม่มีด้วยวันนี้ก็อยู่ร้านนี้ครับผม ลาบกรุง เรียกว่าตอนนี้โด่งดังมากในโซเชียลนะก็เลยอยากมากินมากคือเขาเป็นสายเนื้อมากๆมีพวกแบบว่าลาบมีพวกแบบก้อยมีเสือคั่วมีบักดาดมีแบบเสือร้องไห้คือแบบว่าสายเนื้อต้องมาเพราะนั้นวันนี้ก็เลยมากินร้านเขานะมาดูว่าเป็นยังไงครับไปเดี๋ยวไปดูเลย โอเคครับก็ชิมเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าอร่อยมากไอ้ที่เหลือเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะอิ่มจริงเพราะว่าพี่เขาชนเหล้าอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่เหลือพื้นที่แล้วแต่ว่าเขากินมาเยอะคือสั่งอย่างละสองเลยพี่เจ้าของร้านครับมานั่งด้วยอันนี้ชื่อพี่ปูน
ครับสวัสดีครับ
กับพี่ วูดดี้นะเป็นไงไม่ใช่เกิดมาคุยไม่ใช่ <laughs> อันนี้นี่เหมือนนั่งคุยเหมือนสนิทเหมือนเอ้ยรู้จักกันมานานหรือเปล่ารู้จักกันหน้าร้านเมื่อกี้นะครับ <laughs> ที่เด็ดเลยนะผมอะร้านนี้นะผมกล้าบอกเลยถ้ามาแล้วไม่มีผิดหวังเลยนะ นี่เลย เป็นต้นหอมอันนี้นะครับใหญ่มากไม่รู้เขาซื้อไหนไหมไม่ใช่นะอันนี้นี่เขาเรียกว่า บักพร้าวใช่ไหมพี่บักพร้าวดาดใช่ไหม คือกรอบมากแล้วคือผมพูดตรงเลยหากินยากอยู่แล้วเลย คือถ้ามันไม่ดีเนี่ยนะ เคี้ยวเนี่ยมันจะเหนียวจนกินไม่ได้เลย ซึ่งที่นี่ก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่ที่เนี่ยจะกรอบกรอบแบบว่าคือกินกัดกัดกัดแล้วก็คือดีเลยนะสำหรับตัวบักพร้าวดาดนะอีกตัวที่ผมชอบมากคือก้อยเนื้อมะนาวก้อยเสือเปรี้ยวใช่ไหมครับก้อยเปรี้ยวก็คือความเปรี้ยวเนี่ยมันมาจากไหนนะครับก็คือมันบูดนะครับพูดเล่นไม่ใช่ครับก็คือมาจากมะนาวตัวนี้ครับก้อยเสือแต่ว่าผมบอกก่อนนี้คือผมว่าถ้าเกิดทุกคนมากินน่าจะชอบแบบขมมากกว่าคือผมส่วนตัวไม่กินขม นะครับถ้าแบบขมนี่ก็อร่อยเหมือนกันเพื่อนผมกินขม พูดจากหลังกล้องหน่อยอร่อยไหม
อร่อยครับผม
ร้านนี้
<laughs> ร้านกู
แหม <laughs> เลยนะไม่ผมจะบอกว่าอย่างนี้คือผมเป็นคนไม่กินขมใช่ไหมกินบอกว่าก้อยขมเขานี่เป็นไงอธิบายหน่อย
อันนี้พูดตรงๆเลยไปกินมาแม่งหลายร้านมากร้านนี้นี่คือ
นี่คือการันตีว่าอร่อยหรือไม่อร่อยใช่ไหม
ให้น้อยอ่ะเหลือแค่นี้
แหม <laughs> คือรสชาติมันเป็นยังไง
<laughs> อร่อยจริงคือ ถ้าคุณกินก้อยนะจะดูเลยไหนสกปรกไหนไม่สกปรกส่วนนี้เนี่ย
ก็คือสะอาด
สกปรกทุก
แหม
อันนี้สะอาดสะอาดจริงแล้วก็ขมกำลังดี
เออ ไม่ถามหน่อยว่าอ่ะกินก่อนกินก่อนค่อยถาม
ว่า
โอ้โหไง เฮ้ยคือจริงๆถ้าเกิดมาร้านนี้ถ้ามึงชอบดีกว่าเพราะกูบอกสิ่งที่กูชอบไปแล้ว
ถ้าชอบที่สุดอะชอบก้อยขม
อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยแล้วอันดับที่สองก็คืออันนี้อะไรนะ เสือคั่ว
เสือคั่วโอเคอ่ะ
อร่อยจริง
อันนี้คือปึง
ก็ที่ชอบที่สุดก็คือผมชอบก้อยเปรี้ยว
อ่ะฮะเปรี้ยวโอเคแล้วนี่เตยจำได้เปล่าแฟนเฮียกิจ
จำไม่ได้หรอก
โอเคอ่ะ
แฟนอะไรภรรยา
โอ้ภรรยาแล้วโชว์แหวนหน่อยโชว์แหวนหน่อยแย่แค่แต่งละ กูไม่ทำงานไปหลายวันเลยสัตว์แต่งงานเนี่ยอ่ะ
นี่ชอบส้มตำตรงที่ว่า
ตำปูปลาร้าใช่ป่ะ
แล้วก็ลองมาก็คือก้อยขมเนี่ยแหละ
ก้อยขมฮะนี่คือแบบมาตามผัวเลยว่างั้นเถอะ
ชอบก้อย
แต่ตัวนี้ก็เด็ดนะก้อยเสือคั่วเนี่ยใช่แล้วเป็นเลือดนะแต่ ผมเนี่ยอันเดียวเลยเนี่ยครับผมตัวนี้เลยก็สไตล์เสือนะก็ต้องมีเคี้ยวบ้างนะครับแต่พี่เขาตั้งใจนะครับว่าอย่างนี้คือเสือต้องเหนียวใช่ไหมพี่นะใช่ใช่แต่เหนียวไปนิดนะว่า <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นอ่ะก็คืออร่อยมากร้านนี้ยังไงก็ไม่ผิดหวังร้านสวยมากแล้วก็พี่เป็นกันเองมาก คือมาเนี่ยปุ๊บมานั่งกินเหล้าด้วยกันเลยนะครับกินข้าวด้วยกันเลยด้วยนะชิลป่ะ
แล้วใครจ่าย
ผมจ่ายเองมาแต่ว่าผมตั้งใจอุดหนุนนะครับคือผมต้องบอกเลยว่ายังไงก็ต้องอุดหนุนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟันหัวตอนพี่เขาไปร้านกู <laughs> หยอกหยอกหยอกร้านนี้จริงๆไม่ใช่ว่าเปิดมาเป็นร้านนี้เลยใช่ไหม
มันก็เริ่มจากผมทำกับแม่ครับ
ทำร้านอาหารเหรอ
ทำร้านเนี้ยครับ
ได้ต่อเลยพี่โทษทีโทษทีโทษที
แล้วก็ตอนนั้นมันก็ ด้วยความที่เราไม่รู้ เหมือน
ไอสัตว์ นึกว่าอยู่ร้านกู
มอไซค์
<laughs> เป็นเสน่ห์ของร้านสตรีทฟู้ดริมถนนนะครับต่อครับ
พอมาถึงในช่วงที่แบบรู้สึกว่าเออผมตัวผมเองมันไปไม่ไหวละ
อ๋อทีนี้พี่ปูนก็เลยมาทำอะไรบ้างครับพี่
ครับก็คือผมมามั่นใจรสชาติผมมากินหลายครั้งไงแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อย
รีเจนซี่อร่อย
ใช่อร่อยจริงๆ
ใช่แล้วก็น้ำแข็งโซดา
น้ำแข็งแต่โซดาไม่แช่ด้วยบางที
ใช่มันโซดาไม่แช่เนี่ยลองนั่นก็ว่ากันไป
ใช่แต่เราอะถนัดเรื่อง marketing อย่างนี้เราก็เลย บอกวูดี้หุ้นกันไหม
อ๋อมันก็เลยมา merge กันพอดีร้านก็เลยตอนนี้ดังเป็นพลุแตกเลยใช่ไหมครับดังปั้งปั้งปั้งเลยใช่ไหม
แล้ววูดี้ดูครัว โอ้โหก็นี่พี่ดูดิ
โอเคครับมาครับไหนๆก็มาแล้วพี่ปูนกับพี่วูดดี้นี่เรียกว่าเป็นกันเองมากยังไงถ้าเกิดสมมติถ้าลูกค้ามาก็ชวนกินเหล้าได้ปะ
ได้สบายมาก
อ่าฮะ พี่บอกว่าขอเป็นผู้หญิงล้วนๆนะผู้ชายไม่ค่อยอะไรเงี้ย
ผู้ชายก็กินได้เลย
<laughs> ไม่เห็นเป็นงี้แล้วแบบชวนด้วยนะ <laughs> อยู่ใกล้ๆกัน <laughs> ครับไปครับไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
โอ้ เนี่ย
ไปครับหมดเลยนะพี่นะ
หมดเลย
หมดเลยครับหมดเลยครับ
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
อย่าแผ่วอย่า
ชื่นใจจริงๆก็ลองมากินนะครับร้านลาบกรุงอยู่ตรงวังหินอยู่ใกล้ๆเกือบสี่แยกวังหินเลยซ้ายมือมาง่ายมากโอเคครับพี่ฝากร้านหน่อยไหมครับฝากร้านไหม
ก็
โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ <laughs> พูดเลยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยฝากร้านหน่อยครับฝากร้าน
ฝากร้านนะครับก็คือร้านลาบกรุงก็จริงๆแล้วร้านเราอาหารราคาทั่วไปเลย
ถูกมากบอกกล้าพูดถูกมาก
80-90 บาทต่อจานนะครับร้านมันอาจจะดูวัยรุ่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วร้านเราอ่ะเราทำร้านนี้เพื่อให้เป็นร้านที่เป็นรสชาติแบบอีสานแท้ๆแล้วก็อยากให้คนกรุงเทพได้ลองกันเปิด
ใช่ครับใช่
4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ต้องมาแล้วแหละเอาจริงๆเอาแค่มาเพราะจานนี้นะ ก็คุ้มแล้วไอ้เขาเรียกบักพร้าวเลยนะ
เท้าดัดไฟ
อันนี้มีจำกัดนะแต่ละวัน
มีจำกัดก็คือมีประมาณ800กว่าจานวันหนึ่งนะครับจำกัดต้องมารีบมานะ <laughs> พูดเล่นนะเอาวันหนึ่งมีกี่จานพี่หลักสิบแล้วโทรจองนะสมมติคนอยากมาโทรจองไม่หรือว่าไม่รับโทร
ไม่รับจองใครมา
ไม่รับจองไม่รับจองทั้งนั้นนะครับเอาว่ารีบมาแล้วกันแต่ผมการันตีอร่อยมากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับคืนนี้ถ้าจะหนักแล้วแหละถ้าเกิดหายไปแค่ 2-3 วันก็รู้เรื่องนะ
เอาเราไม่ไปปิดคลิปที่โน่นเหรอ
อะไรนะครับ
เราไม่ไปปิดคลิปที่โน่นเหรอ
ก็เผื่อปิดไม่ไหวไง <laughs> เจอคลิปหน้าครับ